ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ เหรียญมีมด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นผมขอโปรโมทสำหรับกระดาน Bitget นะครับ ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ เปเป้ดอก 5-10% ระยะเวลาการฝากถึง 30 วัน คิดดอกเบี้ยเป็นรายปี ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ เรามาข่าวแรกด้วยกันคือ XAI ของ Elon Musk นะครับ แต่งตั้งคนนี้ชื่อว่า แอนโทนี อาร์มสตรองนะครับ อันนี้เป็นอดีตนายธนาคารของ Morgan Stanley เป็น CFO คนใหม่ของ FT นะครับ เราก็รู้อยู่แล้วว่าระบบการเงินของ Elon Musk ใช้เรื่องของปัญญาประดิษฐ์หรือ AI Intelligence นะครับ แต่ใช้คนที่มีประสบการณ์ เข้ามาในการบริหาร นะ ก็ น่าจะเป็นระดับธนาคารเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า Financial ของ X เนี่ย จะเป็นจักรวาลที่ใหญ่ขนาดไหน อันนี้เราต้องมาติดตาม นะครับ ติดตาม ข่าวเนี่ยนะ เมื่อ แพลตฟอร์ม X เนี่ย Payment ได้ทำการเปิด แอปนะครับ เพื่อใช้บริการอย่างเป็น Official หรือทางการ เรียบร้อย ก็ต้องมาดูกันนะครับว่า จักรวาลของ X เนี่ย เรื่องของ X Payment จะใหญ่ขนาดไหน ข้อมูลนี้มาจาก Financial Times นะ ก็ต้องดูกันต่อไปนะ ว่าออกมาจะเป็นยังไง อันนี้เป็นโพสต์ X นะครับ จาก X เลย Elon Musk นะ ของแกเลยนะ วันที่ 6 ตุลาคมปี 2025 นะครับ ตอนนี้ก็หาคนที่เล่นเกมโดยเฉพาะเลย นะครับ เพื่อจะทำการฝึกอบรมแล้วก็ผลักดัน innovation ที่เป็น แพลตน่าจะมาจากแพลตฟอร์มของ X เนี่ยแหละนะครับ ในเรื่องของเกมนะ ก็จะเป็นเรื่องของการสอนวิดีโอเกมก็คือหาผู้สอนวิดีโอเกม นะ เพื่อฝึกอบรม Grok นะครับแล้วก็ผลักดันเกมมากขึ้นนะครับ ก็จะใช้ AI ในการสอน ดังนั้น ระบบความคิดกระบวนการคิดวิธีสอนเนี่ยต้องใช้คนในการป้อนข้อมูลเข้าไป นะก็อีลอน มัสก์เนี่ยน่าจะเตรียมในเรื่องของ ตัวของเกมนะครับ ใครที่เล่นเหรียญ XAI ที่เป็นฝั่งของ Arbitrum อ่ะ นะที่เป็นโปรเจกต์เรื่องของ 3D Animation นะครับ หรือตัวของกราฟิกอ่ะที่ ตัวของ โปรเจกต์ XAI ออกมานะครับ ก็จะสร้างอวตารสร้างฉากอะไรขึ้นมา อันนั้นนะครับ น่าจะมีอิทธิพลต่อข่าวนี้พอสมควร ก็หมายความว่าข่าวนี้น่าจะ เป็นตัวเป็นทรายบอกนะครับว่าไอเหรียญน่ะ XAI นะครับ ที่เป็นฉบับของ Arbitrum เนี่ย น่าจะมีความสอดคล้องเกี่ยวกับข่าวนี้พอสมควร เอาแหละนะ ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ เพียงแต่เรามากล่าวกันเท่านั้นเอง มาถึงข่าวของ Dogecoin นะครับ Dogecoin ประมาณ 710 ล้านโทเค็นนะครับ ก็อยู่ในคลังคริปโต ของบริษัทหนึ่งชื่อว่า CleanCore Solution นะครับ เราตัวนี้ก็จะเรียกชื่อย่อว่าโซน ก็ถือครองโทเค็นนะครับ ในราคา 0.2514 Doge นะ 0.514 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็กว่าประมาณ 710 ล้านโทเค็น ในคลังคริปโตนะครับของตน โดยมีกำไรนะครับที่ยังไม่เกิดขึ้นมากกว่า 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตามข่าวประชาสัมพันธ์ของวันอังคารนะ ฉะนั้นเป้าหมายในการซื้อดอชเนี่ยมูลค่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็เป็นโครงการที่เพิ่งเริ่มเปิดตัวใน ช่วงเดือน 2 เดือนนี้นะครับ โดยได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิหรือ Doge Foundation นั่นเอง ก็ประสานงานผ่าน House of Doge นะ ซึ่งเป็นหน่วยงานในเครือข่ายของบริษัท Doge Foundation CleanCore นะครับ ก็ตั้งระยะเวลาประมาณ 5 กันยาโดยใช้เงินเนี่ย เสนอที่จะขายหุ้นแบบเจาะจงมูลค่า 175 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะ อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ในการผลักดัน Dogecoin นะครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวอาจจะต้องรอกันสักหน่อย กระดาน MEXC เป็นกระดานสำหรับ ลงทุนเหรียญต้นน้ำ ท่านใดสนใจแบ่งความเสี่ยงมาได้ ทั้ง ราคาถูก นะครับ คือค่าธรรมเนียมค่าแก๊สถูกมากๆ ฝั่ง spot ไม่มีฝั่ง future ถูกกว่าที่อื่นแน่นอน รวมถึงคู่เทรดของเหรียญต้นน้ำค่อนข้างครบ และกระดาน MEXC ติด 10 อันดับแรกของ Coin Market Cap ด้วย นะเราก็กระดาน MEXC ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ the best of the best ความเสี่ยงกระจายมาได้ เพียงแต่ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ลองเข้ามาพูดคุยหรือสมัครก็ได้ หลักสูตรเรียนต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิป ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ หลักสูตรเรียนต้นน้ำมีแทบครบรสทั้งเล่นสั้นเล่นยาว spot และ future นะครับ แล้วมีหลักสูตรอันอื่นอีกมากมายที่จะ support คุณให้พอร์ตของคุณเติบโตมากยิ่งขึ้น เพียงแต่ ในเดือนหนึ่ง เราจะรับแค่ 10 คนนะครับ ในราคา 3,500 บาท นะครับ มันมีเหรียญตัวหนึ่งเป็นเหรียญโคลนของเปเป้นะครับ คือ เยเป้นะ ก็เหรียญค่อนข้างมีความเสี่ยงนะครับ อันนี้ก็มาจากเจมส์วานนะครับก็มีข้อสงสัยด้วยสำหรับเหรียญนี้ว่า จะมี rug pull หรือเปล่า บริษัทวิเคราะห์บล็อกเชนอย่าง Bubble Map นะครับ ก็ได้ย้ำถึงความกังวลกิจกรรมของเจมส์วานในตลาดของเหรียญมีม ประวัติของวานเนี่ยได้เปลี่ยน การเดิมพันเหรียญมีมเล็กๆนะครับ ให้กลายเป็นกำไรมหาศาล อาจซ้ำรอยกับเหรียญมีมอย่างวายเป้หรือเยเป้นะครับ ตัวนี้ เขาก็วิเคราะห์นะครับว่าเยเป้เนี่ย บุคคลภายในเนี่ยถือครองเยเป้ประมาณ 60% และสัดส่วนการถือครองเหล่านี้มาจากส่วนคนที่ได้รับเงินทุนจากตลาดแลกเปลี่ยนนะครับ อย่าง L-Bank KuCoin หรือ MEXC นะครับ ที่อยู่เหล่านี้ได้รายงานแสดงพฤติการการระดมทุนรูปแบบในการซื้อขายที่คล้ายคลึงกัน นะ แล้วก็ซึ่งให้เห็นถึงกลยุทธ์ในการสะสมการประสานงานกันระหว่างโครงสร้าง นะครับ หรือตัวของโปรเจกต์เราก็ตัวของกระดาน นะ แล้วก็ Bubble Map เนี่ยเขาก็แย้งนะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำๆเนี่ยเบื้องหลังมาจากการโปรโมทเหรียญมีม นะครับ ชื่อวาน นะ WYNN นะครับ ในการสร้างกระแสนะครับ แล้วก็ปัด เราก็มีการถูกเทขายอะไรพวกนี้โดยผ่านอินฟลูเอนเซอร์ นะเหรียญมีมก็มีด้านมืดนะครับ แต่ด้านดีก็มี นะครับ แล้วก็เหรียญ WYNN นะครับ เคยมีประวัติตั้งแต่ปี 2022-23 แล้ว WYNN หรือว่าเนี่ย ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นนามแฝงนั่นแหละนะครับ ก็ใช้เลเวอเรจสูงๆในการปั่นเหรียญนะครับ เราก็เทขายกับทำกำไร นะ เราก็เปลี่ยนการลงทุนเล็กน้อยในเปเป้มูลค่า 7,000 ดอลลาร์นะครับ ให้กลายเป็นกำไรหลายล้านดอลลาร์ ก็การซื้อขายดังกล่าวได้สร้างเอกลักษณ์นะครับ เฉพาะตัวแล้วแนวทางของเขาด้วย ซึ่งประกอบสถานะมีเลเวอเรจสูงนะ และมีการรับความเสี่ยงอย่างกล้าหาญด้วยนะ แต่ไม่รู้ฉลาดหรือเปล่านะ แต่กลยุทธ์ขับเคลื่อนเนี่ยนะครับ ก็ถูกโปรโมทอย่างเปิดเผยผ่านโซเชียลมีเดีย ฉะนั้นสิ่งที่น่าสนใจคือตรงเนี้ยคือ Pump.fun ทำลายสถิติรายได้ 1,000 ล้านดอลลาร์ต่อวัน แซงหน้า Hyperliquid นะครับ และใส่ ขณะที่มีมพุ่งสูงเนี่ย 5 ยอดขายล่วงหน้าอย่าง meme coin เนี่ย ก็น่า จับตาในเดือนกันยายนปี 2025 ก็มีหลายตัวนะครับ ก็ ต้องลองติดตามกัน ตอนนี้นะครับ เหรียญตัวหนึ่งที่มีการซื้อขายบนบล็อกเชน Solana มากที่สุดในกลุ่มของเหรียญมีมเนี่ย ก็น่าจะเป็นพวก ตัวของเครือข่าย Pretty Penguin นะครับ หรือเหรียญเพนกูนั่นเองนะ เหรียญที่เป็นรูปเพนกวินนะครับ ที่ มีพื้นฐานเนี่ยหรือว่ามีที่มาจาก FTX นะครับ อันนี้ผมต้องติดตามข่าว นะ ก็ตอนนี้เหรียญตัวนี้มี volume ในการซื้อขายมากที่สุดนะครับ ผมก็จับตาดู มองดูเหมือนกันว่า เหรียญเนี่ยน่าจะไปต่อนะครับ อย่างน้อยถ้าเกิดคุณจะมีแบบไม่อยากจะเสี่ยงหรือไม่อยากจะอะไรมาก สัก10,000เหรียญนะครับ ก็น่าจะคุ้มอยู่ เหรียญก็มีหลายตัวอย่าง Fartcoin และ SPX นะครับ แล้วก็เหรียญมีมตัวต่างๆ ก็เติบโตนะครับ เนื่องจาก Bitcoin เนี่ยขึ้นถึง 260,000 แล้ว นะครับ หรือ 250,000 ผมก็คิดว่า เหรียญมีมเนี่ยเดี๋ยวน่าจะตามมาเองนะครับ เพราะว่า ตลอดปีเนี่ยเหรียญมีมก็จะจับในช่วงของปลายปีหรือต้นปีนะ ก็แล้วแต่เครือข่ายแล้วแต่ตัวด้วยนะครับ ก็ต้อง ลงทุนอย่างชาญฉลาดนะครับ ครอบคลุม แล้วก็ปลอดภัยนะครับ แล้วก็รักษา ไอ สถานะการลงทุนหรือพอร์ตการลงทุนของคุณให้ดีที่สุดแล้วกัน มาดูส่วนของเม็ดเงินนะครับ ในกลุ่มของเหรียญ altcoin ที่ไม่ใช่ Bitcoin นะครับ ก็ปรับระดับสูงสุดประวัติการที่ 4.4 ล้านดอลลาร์นะครับ หลายคนก็สรุปว่าเนี่ยมันก็ใกล้กับ altcoin season แล้ว นะครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวช่วงนี้ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะว่า ออกมาจะเป็นยังไง อันนี้เป็นการวิเคราะห์จากคุณแดนคริปโตเทรดนะครับ ในวันที่ 7 ตุลาคมปี 2025 นะ ก็พูดเอาไว้นะว่า สิ่งที่น่าสนใจก็น่าจะมาจากเรื่องนี้แหละ นะครับ อันนี้ตามข้อมูลของ CoinGecko ด้วย ครับ มันมีเหรียญตัวหนึ่งนะครับ ฉะนั้นกระทรวงการคลังสหรัฐอาจผลิตเหรียญ1ดอลลาร์นะครับของทรัมป์ขึ้นมานะสัปดาห์ที่แล้วก็มีข่าวลือ ซึ่งข่าวลือเนี่ย ดังกล่าวก็มีการตรวจสอบนะครับ จากกระทรวงการคลังสหรัฐนั่นเอง ฉะนั้นทรัมป์ควรอยู่บนเหรียญดอลลาร์หรือไม่นะครับ กระทรวงการคลังสหรัฐกำลังพิจารณาเรื่องนี้ว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยกลายเป็นประธานาธิบดีคนแรกที่เปิดตัวเหรียญ meme coin เมื่อปีที่แล้ว และตอนนี้กระทรวงการคลังสหรัฐก็ยืนยันว่าจะผลิตเหรียญ1ดอลลาร์ จะเป็นรูปของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ เพื่อจะฉลองวันชาติครบ 250 ปีในปี 2026 นะ ก็อาจจะมีเหรียญที่เป็นประธานาธิบดีนะครับ อย่างโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยขึ้นมาก็ได้ นะ อย่างของเราก็จะเป็นร9ร10นะครับ ใครที่ เป็น Gen X Gen Y Gen Z เนี่ยนะครับ ก็จะพอเข้าใจ นะครับ เหรียญที่มีรูปต้องเราใช้ตั้งแต่ร5แล้ว นะครับ เป็นรูปแบงค์เป็นรูปเหรียญอย่างเงี้ยนะ เราก็ใช้ตามผู้นำประเทศนั่นแหละ แล้วตามสถาบันที่ให้คุณค่าแก่คนคนนั้นมากที่สุด ครับ ก็ต้องติดตามกัน อ่ะนะครับ เรามาข่าวสุดท้ายคือ USD1 ของ World Liberty Finance ด้วยกัน นะครับ ก็ตัวของ USD1 นะครับ พยายามที่จะเสริมความแข็งแกร่งนะครับ ให้กับโปรเจกต์ อันนี้เขาเรียกว่า Modern Hybrid ของ USD1 นะ ก็จะพยายามที่จะเพิ่มศักยภาพในการใช้สอยของ Stablecoin มากขึ้น โดยผ่านการให้รางวัล นะครับ อันนี้ก็เป็นการเงินแบบกระจายอำนาจคือ DeFi ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางนะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่ตลาดแลกเปลี่ยนแบบรวมศูนย์อย่าง SEX นะครับ ก็ยังคงเป็นผู้นำด้านปริมาณการซื้อขาย นะ ที่ไว้วางใจมากที่สุดของนักลงทุนนะครับ ฉะนั้น ก็ลองดูนะสำหรับ USD1 เขาน่าจะเพิ่มประสิทธิภาพให้มากขึ้นนะครับ ก็พยายามที่จะ ให้ SEC เนี่ย สร้างความได้เปรียบเรื่องของสภาพคล่องอะไรพวกนี้ นะครับของ Stablecoin ก็น่าจะเป็น step แรกนะครับของเขาที่เขาตั้งใจที่จะพัฒนาการใช้สอยของ USD1 ให้เกิดผลจริงๆนะข้อมูลนี้มาจาก Cointelegraph นะครับวันที่ 7 ตุลาคมปี 2025 ใน X นะครับ ฉะนั้น ก็ข่าวนี้เป็นข่าวสุดท้ายนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยด้วยกันได้ ใครคิดว่าเหรียญมีมปลายปีนี้เหรียญตัวไหนนะครับ จะ พุ่งแรงที่สุดของเครือข่ายไหน 1 Solana กด 1 นะครับ 2 Ethereum 3 BNB กดมาได้เลยนะครับ ว่าเหรียญมีมตัวไหนจะมาในเหรียญของฝั่งไหนนะ เอาละข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะ เราก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin แล้วก็กลุ่มของเหรียญนะครับ ตัวของ เหรียญมีมอย่างเปเป้ Floki ชิบะอย่างนี้นะ แล้วก็ผมฝากสำหรับเสื้อช่องไว้ด้วยนะครับ ก็ท่านใดสนใจสำหรับเสื้อช่องก็ สามารถเข้ามาพูดคุยได้นะครับ ตอนนี้ เปิด Pre-order นะครับ ทั้งช่อง Coin New Moon แล้วก็ Amazing Moon Story นะครับ แต่ตัวที่มาแล้วตอนนี้คือ Rich Moon Coin นะครับ ก็จะเป็นสีแดง ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากทอนนะ หนังเรื่องทอนกำลังจะเข้าในวันพฤหัสนี่แหละ นะครับ ก็ถือว่า น่าจะชอบกันนะสำหรับใครที่ชอบเสื้อลายแบบออกมาแบบนี้จริงๆนะผมก็ได้รับแรงบันดาลใจจากตรงนั้นจริงๆนะครับ เราก็มาทำเสื้อนะ ก็คิดว่าเดี๋ยวจะมีไอเดียอะไรออกมาใหม่ๆนะในการทำเสื้อก็ อุดหนุนด้วยแล้วกันนะครับ ราคาไม่แพงนะ ก็ใครได้ชุดแรกไปนะครับ ผมจะขายอยู่ที่ราคา 300 บาท นะครับ แล้วชุดที่2เนี่ยอาจจะมีการเพิ่ม นะครับ เพิ่มราคาขึ้นไปนะครับ เหลือไม่กี่ตัวแล้วนะ ผมรีบขายออกเลยทันทีนะ ไม่อยากให้ค้างสต็อกนะครับ ถ้าเกิดอยากจะได้ก็ต้อง ไป pre-order กัน ผมว่าน่าจะดีกว่า โอเคนะครับ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ และสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ